สัพเพสัตตาสราหุนตุอเวรา
อเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กัตตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเม ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนี่เถิดสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ